สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามารู้จักกับ โพลิเมอร์นะครับ เป็นสาร ที่ดูดซับน้ำ นะครับ จะดูดซับน้ำไว้ในตัวของมันนะครับ มันจะเป็นเกล็ดแบบนี้นะครับเนี่ย เอาไปแช่น้ำไว้ สัก สี่ห้า ชั่วโมงก็ได้ครับ มันก็จะพองตัวนะครับ พองตัวมาเป็นแบบนี้ ก็คือมันดูดน้ำจาก น้ำเต็มกะละมังนะฮะเห็นไหมดูดน้ำวุบยุบลงไป เพราะมันดูดไปเก็บไว้ในตัวของมันเห็นไหม แบบนี้ครับ คราวนี้ประโยชน์ของมันดียังไง มันก็คือ อ่ากักเก็บน้ำไว้ให้ต้นไม้ ผมจะเอาไปปลูกต้นไม้ครับ ก็คือเอาไปรองก้นหลุมแล้วก็ปลูกต้นไม้ ผมจะปลูกต้นไม้ แล้วก็วันนี้ผมจะปลูกอ้อยนะผมจะเอาเง่าอ้อยท่อนอ้อยของผมเนี่ย ปลูกลงไปในหลุม แต่ว่าผมจะใช้ อ่าโพลิเมอร์เนี่ยรองก้นหลุมให้มันมีความชื้น ให้กับอ้อยได้ตลอดจนถึงฤดูฝนนะครับ โดยที่ผมจะไม่ต้องไปรดน้ำเลย จะรดแค่วันนี้วันเดียวก็คือ เอานี่รองก้นหลุม เอาอ้อยใส่ดินกลบแล้วก็เอาน้ำรด นะก็ให้มันชื้นอยู่แบบนั้น นะครับ ดินกลบ ปึ๊บแบบนี้ นะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้คลิปเนี้ยผม ตัดจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ตอนไปปลูกเดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูด้วยนะครับ